คลิปที่สองค่ะ การใช้งานไฟล์งบทดลอง วี สาม นะคะ อันดับแรกเลยจะต้องไปที่ ไลน์ แอด เดิมนะคะ ไปที่เมนูระบบบัญชี ไปที่เมนูรายงานงบการเงิน แล้วก็รายงานประจำเดือนไปที่งบทดลอง ดึงงบทดลองออกมาก่อน อันดับแรกที่จะดึงค่ะ จะดึงงบไตรมาสขึ้นมาค่ะ เลือกงบทดลองไตรมาส เลือกไตรมาสที่หนึ่งค่ะ กดค้นหา แล้วก็ Export ออกมาเป็น Excel เตรียมไว้ก่อนนะคะ อันดับสอง ไปเลือกที่งบทดลองค่ะ เลือกงบทดลองของเดือนมกราคมนะคะ กดค้นหา แล้วก็ Export ออกมาเป็น Excel เตรียมไว้เช่นเดียวกัน ทีนี้เราก็จะได้งบทดลองนะคะ ที่เป็นงบทดลองของเดือนมกราคมกับงบรายไตรมาส วิธีการใช้งานไฟล์นี้นะคะ จะมีอยู่ สี่ ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่ง ไปที่งบไตรมาสค่ะ แล้วก็ไปคลุมที่สามเหลี่ยมเล็กๆด้านบนนี้นะคะ คลุมที่สามเหลี่ยม อ่ะ คลิกไปที่สามเหลี่ยม แล้วก็กดคัดลอกมาค่ะ แล้วก็ไปที่ไฟล์งบทดลอง ไปที่ชีต ไลน์ แอด ไตรมาสที่หนึ่ง ซึ่งก็คือเราจะวางงบรายไตรมาสที่เราดึงมาจาก ไลน์ แอด เดิมนะคะ คลุมที่สามเหลี่ยมเหมือนกัน แล้วก็กดวางแบบธรรมดาได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่สอง ไปที่ไฟล์งบทดลองค่ะ คลิกที่สามเหลี่ยม กดคัดลอกมาเหมือนกัน แล้วก็ไปที่ไฟล์งบทดลอง ไปที่ชีตที่สอง ไลน์ แอด เดือนมกรานะคะ คลุมที่สามเหลี่ยม แล้วก็กดวางแบบธรรมดาเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนที่สาม ไปที่ชีตข้อมูลเงินฝากค่ะนะคะ ไปที่ชีตข้อมูลเงินฝาก กดปุ่มนี้ค่ะ เพื่อให้บัญชีเงินฝากใน ไลน์ แอด นะคะ ที่เราดึงมาให้เขาวิ่งมานะคะ ขั้นตอนนี้อาจจะช้านิดนึง ก็รอให้ระบบประมวลผลนะคะ ให้รอให้ไฟล์ประมวลผล พอขั้นตอนที่สามเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะสงบนิ่งกลับมาที่เดิม เราก็จะไปที่ขั้นตอนที่สี่ค่ะ ข้อมูลเงินรับฝากนะคะ ข้อมูลเงินรับฝาก การที่เราจะกดขั้นตอนที่สอง ไอ้ขั้นตอนที่สาม และขั้นตอนที่สี่ เราจะต้องวางงบทดลองรายไตรมาสกับงบทดลองให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ไปที่ขั้นตอนที่สี่ กดข้อมูลเงินรับฝากค่ะ เงินรับฝากทั้งหมดที่อยู่ในงบทดลองเดือนมกราเขาก็จะวิ่งมาให้นะคะ อันนี้คือวิธีการใช้งาน วิธีการเริ่มต้นในการใช้งาน จะต้องทำสี่ขั้นตอนนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ต้องทำสี่ขั้นตอนนี้ให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวเราไปดูคลิปถัดไปในการบันทึกบัญชีค่ะ